กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับรายการมั่นคง gadget รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ครับผมทางร้านมั่นคงเนี่ยมีของดีมานำเสนอกันนะคือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบมากแล้วก็ประทับใจมากเลยนะครับผมมันเป็นหูฟัง in-ear แบบมีสายนะครับผมมีไมโครโฟนด้วยมันเป็น in-ear ที่ครบเครื่องมากๆเลยครับผมและที่สำคัญเนี่ยราคาของหูฟัง in-ear ตัวนี้ครับผมไม่แพงเลยจริงๆคุณเห็นราคาแล้วคุณจะต้องอึ้งครับว่ามันถูกมากๆหากใครก็ตามนะครับผมดูจนจบคลิปก็จะรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ครับอีกอย่างที่ผมอยากจะขอพูดเลยนั่นก็คือแบรนด์ที่ทำหูฟังตัวนี้ครับผมได้ทำการฝากผลงานไว้กับร้านของเราแล้วในรุ่น oxygen และในวันนี้หูฟังที่เรามาทำการรีวิวนั้นก็คือ Tanchjim รุ่น Tanya ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มาครับผมก็จะเป็นตัวหูฟังและก็ตัวจุกหูฟังไซส์ เอส เอ็ม แอล เอาไว้ใช้เปลี่ยนกันได้ตามใจชอบเลยครับและที่สำคัญที่สุดเลยครับผมเขาแถมเป็นตัวผ้านะครับผมนะเป็นซองผ้าเอาไว้ใส่ตัวหูฟังเนี่ยซึ่งเป็นซองผ้าที่ออกแบบมาอย่างดีแล้วก็เป็นผ้าเกรดดีอีกด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับผมก็จะมีคู่มือการใช้งานในการบอกสเปคทั่วไปของเจ้าหูฟังตัวนี้กันครับโดยที่น้ำหนักของตัวหูฟังนะครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมเท่านั้นเองครับเบามากเลยและตัว driver ของหูฟังตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับ driver dynamic เจ็ดมิลลิเมตรครับวัสดุที่ใช้ในการทำตัวไดอะแฟรมของหูฟังตัวนี้นั้นก็ทำออกมาจาก พี อี อี เค หรือ Polyether Ether Ketone ซึ่งเป็นโพลิเมอร์เกรดดีครับผมซึ่งสายทองแดงของเขานะครับผมก็จะเป็นสายแบบ โอ เอฟ ซี ครับผมนั่นก็คือ Oxygen Free Copper นั่นเองสายหูฟังแบบนี้มีประโยชน์ในการนำเสียงครับผมมันจะสามารถนำเสียงสัญญาณได้ดีกว่าครับนอกจากตัวสายนำสัญญาณที่ดีแล้วนะครับผมสาย สามจุดห้า ของเขาเนี่ยก็ทำการชุบทองอีกด้วยครับทำให้การส่งสัญญาณเสียงดีขึ้นครับผมและการฟังเพลงของคุณเนี่ยจะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับโดยที่ตรงบริเวณไมโครโฟนของตัวหูฟังครับผมก็จะมีปุ่มในการกดรับสายวางสายครับต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวย่านเสียงของเจ้าตัวหูฟัง Tanchjim Tanya กันเลยดีกว่าครับเสียงของตัว Tanya นะครับผมเขาจะถูกจูนออกมาให้ฟังเพลงป๊อปร็อกได้อย่างสนุกคึกคักกันเลยทีเดียวครับซึ่งตัวเบสของเขานะครับผมจะเป็นเบสที่มีเนื้อเสียงที่ใหญ่นำเสียงกลางได้อยู่เล็กน้อยมีแรงปะทะที่หนักแน่นให้เสียงนักร้องที่มีสเกลใหญ่ลอยเด่นออกมาให้ฟังได้อย่างเปิดเผยเลยครับไม่คลุมเครือ ย่านเสียงสูงจะมีความสดใสเนื้อเสียงดูสะอาดสะอ้านจึงให้รายละเอียดเสียงช่วงปลายแหลมที่น่าฟังอย่างยิ่งเลยครับโดยที่ราคาของหูฟัง Tanchjim รุ่น Tanya นั้นจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับสำหรับเวอร์ชั่นที่มีไมโครโฟนหากใครก็ตามที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ไมโครโฟนก็สามารถซื้อในเวอร์ชันไม่มีไมค์ในราคา แปด ร้อยเก้าสิบ บาทได้อีกด้วยครับ ถูกมากๆเลย ซึ่งต้องขอบอกเลยครับผมว่าทั้งเรื่องเสียงและเรื่องคุณภาพของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ ราคาขนาดนี้นี่ถือว่าถูกมากๆเลยครับ หากท่านใดก็ตามสนใจอยากจะลองฟังเสียงหูฟังตัวนี้แล้วก็ก็สามารถมาติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ ทุกสาขาของร้านเราก็จะมีพนักงานที่จะบริการทุกท่านอย่างดีเลยครับ หากท่านใดก็ตามสะดวกซื้อทางออนไลน์ก็สามารถมาช็อปกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท munkong gadget ดอท คอม ครับ แล้วร้านของเราก็ยังมีหน้าร้านอยู่หน้า Shopee ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันล่ะสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วขอฝากหูฟังที่ราคาประหยัดอย่างมาก ที่ให้คุณภาพเสียงและคุณภาพวัสดุอย่างดีอย่าง Tanchjim Tanya ไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ สวัสดีครับ